นี่คือ ดอก Broccoli BIMI นะคะ ที่เราซื้อมาเมื่อเช้านี้สามถุง แต่เรา วันนี้จะผัดแค่สองถุงพอ ก็มาหั่นเลยค่ะ ที่เราบอกว่ามันคล้ายๆต้นคะน้าน่ะ จริงๆเลยคล้ายๆกันมากเลย หรือว่ามันตระกูลเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะหั่นเฉียงๆหน่อยนะคะ ตรงดอกเราก็ไม่หั่น จะหั่นเฉพาะตรงต้นมันนะคะ เพราะว่าต้นมันจะแข็งนิดนึง เหมือนต้นคะน้าเลยค่ะ ถ้าทำราดหน้าคงจะอร่อย หั่นให้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ใครชอบจะหั่นแบบไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะ ว่าเธอต้องหั่นแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่ เราก็หั่น ที่หั่นเฉียงๆเพราะว่ามันจะได้สุกเร็วๆนะคะเพื่อนๆ แค่นี้กินคนเดียวก็เยอะมาก แบบนี้ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ได้จานหนึ่งเต็มๆเลยนี่ เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของเราก็มี ก็นี่ Broccoli อันนี้พริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้หอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็นี่คือหมูของเรานะคะ เราจะผัดหมูก่อนนะคะ ผัดหมูแล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย ใส่หอมไปนะคะ แต่พริกใส่ทีหลังเพราะว่ามันจะฉุนมาก เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้เพื่อนกินไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ใส่หอมไปก่อน การผัดผักเราจะใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆมันไม่จำกัดว่าคุณจะต้องใส่อันนั้นก่อนอันนี้ก่อนก็แล้วแต่ใครจะชอบยังไงก่อนนะคะ แล้วก็ผัดหมูให้มันนั่นสักนิดหนึ่งก่อน แล้วแต่เพื่อนเลยค่ะว่าจะใส่อะไร นี่เราก็จะเร่งไฟสักหน่อยหนึ่ง ให้ไฟมันร้อนๆสักหน่อย แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับเพื่อนๆจ๋าแต่อุ้ยผักรู้สึกจะเยอะเกินไป เราจะดูก่อนนะคะว่าผัก จะล้นกระทะไหม ถ้าไม่ล้นเราก็จะใส่หมดนี่แหละโอ้ย ไฟมันดีดดังเปี้ย ใส่ได้ใส่ได้เพื่อนๆใส่ได้ พอจะคนได้อยู่นะคะ จะหยอดน้ำไปนิดนึงน้ำเปล่านะคะหยอดไปนิดนึง อืม จะไม่เขียวอย่างเดียวแล้วนะคะมีหมูนิดนึง เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลย ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะใครใครไม่ชอบหวานนี่ใส่ช้อนหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็ช้อนครึ่ง ไม่ตายตัวนะคะเพื่อนๆซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง มันไม่มีฝาเขียวนะคะก็เลยฝาขาวนี่แหละ ก็ใช้ได้เหมือนกัน คนโคเลโคเลเลยค่ะเพื่อนๆ ดูหน้าตาโอ้โห หน้าตาน่ากินมากเพื่อนๆ คือไม่ชอบกินแห้งเท่าไหร่นะคะ เอานะคะเพื่อนๆช็อตเด็ดช็อตเด็ด นี่แหละตัวนี้แหละทำให้จาม ใส่ลงไปเลย จามสุดท้ายไม่เป็นไร เราไม่ใส่พริกมันก็ มันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องชิมเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆจ๋า เยอะจริงๆ ใครชอบจิคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มา Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ โอ้โห น่ากินมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ